แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่กำลังรอเงินรอบที่สอง อย่าลืมนะคะ ขอให้กดถอนเงินออกจากแอปทางรัฐถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา ก็คือเมื่อวานนี้แล้วเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับการโอนเงินจากธกส.เข้าบัญชีของท่านในวันนี้ หากท่านได้ดำเนินการถอนเงินหลังจาก สิบสอง สิงหาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปท่านก็จะได้รับการโอนเงินในล็อตต่อไปหรือรอบต่อไปนั่นเองนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐ และชื่อผู้ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสอนอและชื่อบัญชีธกส.ต้องตรงกันเท่านั้นนะคะโดยอัปเดตล่าสุดจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายสอนอประกาศการโอนเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดตั้งแต่รอบที่สามเป็นต้นไปนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้กดถอนเงินในแอปทางรัฐในเวลาที่กำหนดเงินจะโอนเข้าบัญชีในวันจันทร์ถัดไปแทนนะคะโดยเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้อัปเดตนะคะว่าเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสด หกสิบเก้า บาทต่อตันปีผลิต หกสิบเจ็ดทับหกแปด เมื่อพี่น้องชาวไร่อ้อยได้ทำตามเงื่อนไขของสอนอแล้ว ก็จะมีการโอนเงินจากแอปทางรัฐเข้าบัญชีธกส.ของชาวไร่อ้อย ซึ่งเกิดแล้วสองงวดก็คืองวดที่หนึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงวดที่สองในวันนี้ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งเข้าโควต้าเป็นคู่สัญญากับโรงงานน้ำตาลปี หกสิบเจ็ดทับหกแปด แต่มีปัญหายังไม่ได้รับเงินตามสิทธิ์ อาจเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ เช่น เลขที่บัญชีธกส.ไม่ตรง รับโอนเงินสิทธิ์จากชาวไร่อ้อยที่เสียชีวิต ยังยืนยันตัวตนในระบบไม่ครบนะคะ เนื่องจากสาเหตุมีความหลากหลาย ขอให้สอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่โรงงานน้ำตาลที่ดูแลท่าน ซึ่งก็จะมีข้อมูลเรื่องที่ต้องทำให้เร่งแก้ไข เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในงวดถัดไป โดยทางสน.กำหนดรอบการจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์ทุกวันจันทร์ เริ่ม สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะประกาศการโอนเงินช่วยเหลือตั้งแต่รอบที่สามเป็นต้นไปนะคะ สน.จะดำเนินการสั่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์ในทุกวันจันทร์ ชาวไร่อ้อยกดถอนเงินในแอปทางรัฐภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาทุกวันอาทิตย์ ธกส.ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของท่านทุกเช้าวันจันทร์ เริ่ม สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับตารางการโอนเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดคุณภาพดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบเก้า บาทต่อตัน ปีผลิต หกสิบเจ็ดทับหกแปด อัปเดตวันนี้ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด